สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube Channel นะครับ ช่องเซลโยรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเซลโยจะมารีวิวนะครับรถ เอส ยู วี นะครับ อ่ารถครอบครัว ที่หาค่อนข้างยากแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นเจ้า Fortuner นะครับ TOYOTA FORTUNER นะครับ เครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้ นี่เลยครับผม สภาพสวยเลี่ยมเลยนะครับผมได้ชุดแต่งสเกิร์ตด้วยนะครับคันนี้ ก่อนเซลโยจะไปรับชมรถ พาไปรับชมรถนะครับ อ่ารบกวนลูกค้าช่วยกดไลค์กดติดตามให้เซลโยด้วยนะครับ นี่เลยครับผมสวยงามมาก เดี๋ยวเซลโยจะพาไปดูอ่ารอบๆคันกันนะครับ ว่าน่าใช้แค่ไหนนะครับ ได้นี่ครับ ด้านหน้าก็จะสวยอย่างนี้เลยนะครับ มีสเกิร์ตนะครับ ผมพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหน้าเดิมๆเลย สวยงามมากนะครับคันนี้ Fortuner สองจุดเจ็ด เบนซินคันนี้นะครับรถสภาพสวยนะครับ ภายในเลี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นอ่ามีคิ้วด้านข้างนะครับ ล้อแม็กอลลอยนะครับ เดิมจากศูนย์เลยนะครับ แม็กอลลอยเดิมจากศูนย์เลยนะครับ แล้วก็บันไดนะครับ เดิมๆเลย แล้วก็เป็นสเกิร์ตด้านหลังนะครับผม ตัวนี้สวยงามมากนะครับ Fortuner นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ถ้าเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน นี่ ด้านหลังด้านในนะครับ มีพรมกระดุมนะครับ สวยงาม ข้างในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ แอร์ด้านหลังพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันบ้างครับผม น่าใช้แค่ไหน นี่ สวยๆเลยครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับ TOYOTA FORTUNER สองจุดเจ็ด เบนซินนะครับ คันนี้นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เรานะครับ รับมาสภาพสวยงามมากเลยนะครับผม รถ เอส ยู วี สภาพสวยนะครับ TOYOTA FORTUNER นะครับ สองจุดเจ็ด นะครับ คันนี้ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ท่านใดสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ในช่อง YouTube ของเซลโยรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A นะครับผม คลิปนี้เป็นคันนี้ คลิปหน้าเป็นคันไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ